ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่ผมคนเดิมนะ อยู่กับผม JuniorG5 นะครับ อยู่กับอุนซือบางนั่นเองเรามาดูดูดูตอนครับนะเกมแรกเจอไบรตันนะครับผม แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็แอสตันวิลล่าสเปอร์ ในทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อ แล้วก็ อ่าสัตว์เดี๋ยวนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ทีมจาก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมฮะเดี๋ยวผมขอที่ระบบอะไรวะเนี่ย โอเคครับผมไปที่เรียบร้อยปะกดเลย โอ้โห เปิดเปิดประเดิมมาก็โหดซะแล้ว เล่นเล่นนะ เล่นเอาซะโหดแล้วเกมนี้ สนุก โอกาเต้กันครับ อ๋อผมผมว่าแล้วว่าผมลืมอะไร สกอร์น่าจะแบบดูแปลกๆนี่เอนี้นิดนึง ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ฝืนไป โอเคครับผม โหนักเตะมีใบสองมีสองใบ เดี๋ยวนะครับผม ไปลุย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม โอซิเมนยิงทีมเก่า โอซิเมนยิงทีมเก่า โอ้โห ขอ โอกาเต้ คอปปี้ อ่าไม่ได้ สันดูก่อน โอเค อ่า โอเคประมาณนี้ โอเค โอเคยาเมาสวยมากยายาเมา ยาเมาสวยมากเกมนี้ยาเมาโอ้โหทีมแต่ทีมแม่งโดนไปเหลืองกันเป็นว่าเล่นเลย โอ้ โอเค ไอ้ไอ้นั่นเนี่ยไม่ได้ เฮ้ยแอนเฮ้ยแอนโทนีโกดอนย้ายอยู่นี่เหรอ เอ๊ะ เอาจริงดิ สันเมา เซเซ่ คาเฟ่นะไออูอูไออูกาเต้ แอสตันวิลล่าก็เก่งอยู่ แต่ไม่ค่อยเก่งนะ เก่งแบบเก่งแบบ เก่งแบบเบ้อเบ้อยังไงไม่รู้ โอ้โห โอ้ แพ้แอสตันวิลล่าสองศูนย์ ฉันไม่เชื่อหรอก เชื่อแบบ โอ้โห เสียงกันเมื่อกี้ จำได้ว่าเกมท้ายคือของเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ส่วนหน้าที่ยังอยู่ใน ในเซิร์ฟอุนซือบางยัง ยังเป็นนักเตะที่อุนซือบางต้องการอยู่คือแรดคือแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเกิดแรดฟอร์ดเกิดใหม่ครั้งหลังจาก ที่แบบ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าในชีวิตจริงคอปปี้เมนูนี้ คอเอคอปปี้เมนูนี้น่าเล่นมิดฟิลด์ตัวลุกได้ ผมก็ยังไม่คิดหรอกว่าจะเล่นว่าคือว่าคือว่าเล่นได้หรอก ถ้าเงียบวันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ดีครับเพราะว่าไม่มีเสียงแทรกเลยนะเพราะว่าเด็กๆปิดเทอมแล้วผมก็เลย มีเวลามากยิ่งขึ้นนะครับผม เอ่อ คอปปี้มาดูกัน โอเคครับผมโอเค โอ้โหทีมนี้ มันอยู่เซตนี้ใน ในในเซิร์ฟนี้โคตรโคตรโหดเลย ลงไปก่อนมีไม่สามารถ อย่าง ฉันพูดอะไร อ่า สาริกาลง นิวคาสเซิลนะครับผมไปลุย เซอร์เซ่จะได้ลง ในที่จริงนี่ฮอยลุนในที่จริงอ่ะฮอยลุนฟอร์มตกแบบจัดๆเลยป่ะผมเสียดายมากแต่ในเกมก็ฮอยลุนก็โดนขายแล้วครับผม โอ้ยังไม่ฟิต โอเคปึ๊บ ปึ๊บโอเคประมาณนี้ ไม่ได้ลืมไป จะแรชฟอร์ดลงเอ้ยลงได้แต่ว่าต้องลงท้ายๆ เอ๊ะลงมาแรชฟอร์ดก็ยิงว่ะคือแบบสุดยอดมาก เกมถ่ายกันครับผม อืมขอเคลียร์แป๊บนึงนะ อันนี้กดเต้ไป เนี่ยไอไอ้นั่นมันไปฟิต ไปลุยครับ โอ้นำหนึ่งศูนย์เฉย ทีมเก่าเซิร์กเซ่ด้วย เฮ้เซิร์กเซ่เก่งมาก ฉันรู้ว่าอันไอทีไอทีมนั้นเป็นทีมเก่านายแต่นายก็ต้อง ทำ นะ นะเว้ย อืม เดี๋ยวให้ อืม นี่แหละมันมาลงในเวลานี้ แล้วก็ เอาแรชฟอร์ด ลงกัน โอ้ ขอที่ขอดูทีมนั้นดิ แต่มันก็เก่งอะแต่ว่ามันชนะเราเออเออเราได้ไงเราเราได้ไงวะเนี่ย What โอ้โหโอ้ my god เลยแพ้ทีม แพ้ทีมมาเล่นอยู่อยู่ฟางแรก งงมาก นี่คือตารางนะครับผมแมนยูเราอยู่อันดับหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้เลยดาวซันโวคือแรดฟอร์ดครับโอ้โหแรดฟอร์ดนี้ ปีนี้ผลงานยอดเยี่ยมครับผม ยำมาก็อยู่อันดับสี่ แอแอซิดคือนักเตะชาวเกาหลีครับแล้วก็มีของแมนยูเราด้วยคือกาเซกับคอปปี้มาดู นะครับผมส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ เราอยู่อันดับสามนะครับผมดาวดาวซันโวเป็นเป็นโอซิเมนอันดับสองเป็นยามาเรานะครับ โอ้แอแอซิดเรามีมีติดไหมไม่มีครับผมก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่มาดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเราจะมาเราจะมาโหวตกันว่านักเตะคนไหน ควรขายมั่งนะครับ ถ้าไม่มีใครโหวตเลยผมจะตัดสินใจเองนะครับอย่าหาว่าผมใจร้ายนะโอเคเจอกันผมซีโอเกนเวสถามโคตรหมายครับ